ทีนี้มาถึงคำถามว่าทำไมตัดสินใจถึงได้ มีการโพสต์แบบนั้นจริงๆเรื่องมัน พี่ปุ้ยก็จริงๆไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แล้วเพราะว่าได้ไลฟ์ไป สองครั้งละก็คิดว่าพอละแต่รู้สึกว่ากระแสก็ยังไม่หยุดเลยนะคะก็เลยจะขอตอบทาง ช่องของ True ไอ ดี และ พี พี ที วี ไว้ณที่นี้นะคะเรื่องที่หนึ่ง ทำไมถึงตัดสินใจพี่อ้ำถึงโพสต์แบบนั้น พี่ปุ้ยก็เพิ่งรู้ ในวันนั้นแหละค่ะ วันที่ตัวน้องกับผู้จัดการเนี่ยเดินมาพบเดิมทีเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าผู้จัดการจะมาเพราะเราเข้าใจมาตลอดว่าน้องไม่มีผู้จัดการนะคะวันที่เราสัมภาษณ์ในห้องเอ่อก่อนเข้าสามสิบคนเพื่อจะรู้จักตัวตนของผู้ปกครองรู้จักตัวตนของพี่เลี้ยง คนอื่นที่เขามีพี่เลี้ยงเขาก็พาพี่เลี้ยงมาแต่น้องก็บอกว่าไม่มีพี่เลี้ยงและพี่ปุ้ยก็เคยถามพี่นักเคยถามก็บอกว่าไม่มีไม่เป็นไร คือจะมีไม่มีไม่ใช่ประเด็นนะคะก็ น้องก็มานัดมาคุยกันน้องก็จะคุยว่าน้องมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของเอ่อ เธอเป็นปัญหาสุขภาพมานานละ คือก็คงจะมาบอกพี่ปุ้ยนะคะจริงๆมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรอีกเยอะที่อันนี้แหละพูดด้วยความสัตย์จริงว่าขอไม่พูดตรงนี้ น่าจะเก็บไว้เป็นความลับไม่ควรเอามาพูดเด็กเสียอนาคตนู่นนี่นั่น จริงๆคุณผู้ชมคะ มันมีเรื่องอีกเยอะ นะคะในการจัดการประกวดตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ เราไม่เคยเอาเรื่องของเด็ก ออกมาพูดเลยถ้าจากกองนะคะ ในขณะเดียวกัน เราจะอีกคอยพยายามตามเซฟตามดูแลปกป้องลูกๆของเราทุกคนให้เขาอยู่ในความพอเหมาะพอดีในความมีเกียรติที่เขาพึงจะได้รับ แต่เรื่องนี้เนี่ยนะคะมันเกิดว่าทำไมถึงออกสื่อไป เราลองใช้ตรรกะของเราคิดให้ดีค่ะ เรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดที่เป็นปัจเจกบุคคล มันไม่ใช่ความผิดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเองคนเดียวเช่นสมมุติพี่ปุ้ยเอ่อไป ขโมยของพี่ปุ้ยไปทำอะไรก็ตามที่มันเป็นความผิดของตัวพี่คนเดียวอะ กอง ควรจะเรียกมาจัดการแล้วก็ทำอะไรก็ได้เงียบๆไป แต่นี่คนละเรื่องนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ เป็นความละเมิด เป็นการผิดกฎของกองที่มันไปเกี่ยวข้องกับชีวิตคนอื่นๆที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อีกยี่สิบเก้าคน คิดดีแล้วค่ะ อันดับแรกพี่ปุ้ยเองก็ไม่ได้เป็นคนโพสต์โทรไป หาอ้ำทันทีคุณอ้ำเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่น้องกำลังคุยกับพี่ปุ้ยในห้องประชุมที่ออฟฟิศ ผู้จัดการคนนี้ก็เปิดประตูเข้ามา แล้วพี่ปุ้ยก็ยังไม่คิดด้วยว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนี้พี่ปุ้ยยังหันไปหน้าเหวอถามว่าอ้าว เธอเธอมาทำไมฉันนัดเธอวันนี้เหรออ้าวตกใจนึกว่าตัวเองอ่ะตอนนี้มันยุ่งนึกว่าตัวเองอ่ะนัดทีม พี อาร์ มาแล้วก็หลุดคิว ก็ไปมองเขาว่าเอ้าเรามีนัดกันเหรอ เขาคงเห็นหน้าพี่ปุ้ยคือเหวอกับพี่นะ เรานึกว่าเราหลุดคิวคิวนัดเขาก็บอก พี่ปุ้ยพี่นะหนูมีเรื่องต้องกราบขอโทษ น้องไม่ได้มากราบนะคะน้องก็นั่งเขาอยู่งั้นนะ ผู้จัดการก็เดินตัดตัดตัดมาใกล้ๆจะถึงก็ คุกเข่าคลานเข้ามา มายกมือกราบพี่ปุ้ยพี่นะว่าขอโทษจริงๆแล้ว หนูเป็นพี่เลี้ยงน้อง หนูดูแลน้องมากว่าสองปีแล้ว ซึ่งอันนี้น้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะเอาผู้จัดการมาสวัสดีพี่ปุ้ยนะคะ พี่ปุ้ยผู้จัดการคนนี้ดูแลหนูมาสองปีกว่าแล้วแบบอ่ะ แต่แรกพี่ปุ้ยก็อ้าวแล้ววันนั้นบอกไม่มีผู้จัดการพูดก็พูดไปแต่ก็อ่ะไม่เป็นไร คือบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุบหยิบหยิบหยิบก็อย่าเอามาอะไรนักเลยแต่อันนี้ก็ถือว่าพูดไม่ตรงนะ พอผู้จัดการคนนี้บอกปุ๊บพี่เนี่ย ความรู้สึกแรกคือตัวชาตั้งแต่เส้นผมไปถึงปลายเท้า พี่ก็มองหน้าเขา คือพูดไม่ออกเลยนะ แต่ถามว่าคุณทำได้ยังไง คุณเอาเปรียบผู้แข่งขันคนอื่นได้ยังไง คุณเข้ามานั่งฟังนั่งประชุมทุกเม็ดทุกช็อตคุณรู้แม้กระทั่งวิธีการที่เราจะคัด กองจะใช้ในการวัดชิ่งอ่ะพูดง่ายกำจัดจุดอ่อนอ่ะ คุณรู้หมด คุณรู้กลยุทธ์ของกองทั้งหมด เออพี่ปุ้ยยังชมว่าตั้งใจประชุมนะเนี่ยคนเนี้ยจดทุกอย่างมีความทุกอย่าง วันนี้มาเปิดตัวว่าเป็นผู้จัดการน้อง แปลกไหม คำถามบอกว่า บางคนก็บอกว่าแล้วกองทำไมไม่รู้จักสอดส่อง คนจะขโมยขึ้นบ้านเนี่ยนะปิดประตูบ้านดียังไงขโมยมันก็แงะได้ นะคะ แล้วอย่างหนึ่งค่ะในเพจ ไอ จี น้องที่ขึ้นเบอร์เขาอะก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีเบอร์เขานะคะมันจะมีเขียนไลน์แมทนัดอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราก็ไม่สนใจเราเห็นค่ะแต่มันไม่ใช่อันนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ตกไปเนาะถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับการละเมิดคนอื่นๆเขา แต่พี่ปุ้ยก็รับไม่ได้อันหนึ่งที่บอกว่า ให้กองทำเงียบๆไป แล้วก็ไปคุยกันเองแล้วค่อยปัดเขาตกรอบไปก็ได้อันนี้ไม่ดี หลอกลวงคนทั้งประเทศ คุณจะหลอกให้เขาโหวตให้ต่อเหรอคะ จะหลอกให้เขาโหวตเหรอคะแล้วความผิดมางุบยิบงุบยิบพูดกันสองคน Real you ค่ะ Real you Real Universe ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหมายความว่ากองก็อยากได้ตังค์โอ้ยสมรู้ร่วมคิดไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเธองุบงุบยิบ แข่งขันต่อไปไปปัดตกรอบสุดท้าย มันยุติธรรมกับคนที่เขารักเขาโหวตหรือเปล่า มันยุติธรรมกับเด็กยี่สิบเก้าคนที่จะต้องเข้ามาแข่งขันด้วยกันแล้วก็ นะคะ จริงๆน้องมีเงื่อนไขด้วยนะคะน้องขอไว้ว่าจะต้องอะไรยังไงยังไงยังไงเพราะกระแสน้องมาแรงมาก แต่ขอพี่ไม่พูดอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคล พี่จะไม่เอามาพูดแต่เรื่องความผิดของพี่เลี้ยงที่แฝงตัวเข้ามาเนี่ย แล้วเกื้อกูลกันในกองทุกอย่างโดยใช้ความเป็น ทีมของกองอันนี้รับไม่ได้ ถ้าเกิดว่า เรียกกันมาคุยแล้วไปปัดตกรอบหลัง มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ คะแนนเขาก็ต้องสูงลิบลิ่วกับทุกคนสูงแบบทิ้งห่าง ในเมื่อคะแนนเขาทำได้สูงทิ้งห่างจะด้วยเหตุอะไรก็ตามเพราะกองไม่แจ้ง คุณอ้ำไม่ได้แจ้ง ไม่แฟร์เลยนะคะ หลอกลวงประชาชนนะเราจะไม่ทำอันนี้ก็คือสิ่งที่ที่คุณอ้ำตัดสินใจแจ้งคุณอ้ำก็คงจะตกใจเพราะโดนพี่ปุ้ยถล่มไปว่าเฮ้ย นี่มันอะไร คุณทำอะไรกันเนี่ยทำไมทีมคุณอย่างนี้งี้งี้ เขาก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจของเขาเขาก็เสียใจมากร้องห่มร้องไห้ไปเยอะคือตกใจแล้วเขารู้สึกที่เขาร้องไห้ไม่ใช่อะไรนะเขารู้สึกว่าแย่ มันเป็นการทำผิดต่อน้องๆอีกยี่สิบเก้าชีวิต ยังไม่นับที่ไม่ได้โกลเด้นเทียร่ายังไม่นับที่แน่นอนคนใดคนหนึ่งเข้าสามสิบมันก็ต้องตัดคนอื่นออกไป คนพวกนั้นอย่างน้อยมีหนึ่งคนที่เสียโอกาสกับการกระทำในครั้งนี้ อันนี้ก็ขอชี้แจงไว้อย่างนี้ค่ะ
จริงๆเหมือนมันมีข่าวลือออกมาว่าทางกองทราบเรื่องนี้มาสักพักแล้วแล้วก็กำลังสืบกันอยู่อะไรเงี้ยอันนี้จริงไหมคะ
ไม่สักพักหรอกค่ะทราบสองวันค่ะทราบวันที่ไปอยู่ที่หัวหิน เพราะเริ่มมีทีมงานมากระซิบ ว่า เออรู้สึกพี่คนนี้ แปลกๆละมันมีการดูแลกันเป็นพิเศษ มันมีการกระซิบกระซาบอะไรกันหลายอย่างอ่ะเอางี้ดีกว่ามีการจับดึงมาให้สื่อมวลชนเนี่ย สัมภาษณ์กับคนนี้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 แบบเดียวเลยนะ อันนี้เป็นข้อสังเกตทีมงานพี่ซึ่งทีมงานพี่ก็มาบอกว่ามันไม่ไม่
ก็ยังดีว่า
work ไม่ยุติธรรมกับคนอื่นๆพี่เริ่มจับตา แล้วพี่ก็มีการพูดลอยๆเหมือนกันใครทำไม่อะไรไม่ดีไว้นะอย่าให้รู้ ฉันเอาถึงที่สุด ก็คงจะเป็นจุดนี้หรือเปล่าไม่รู้ที่ทำให้เขาตัดสินใจเนี่ยเดินเข้ามาหาพี่ ในในวันนั้นแต่ว่าน้องก็ยังไม่ได้ขอโทษอะไรนะคะคนที่ขอโทษเนี่ยคือผู้จัดการอันนี้ต้องรับรู้ร่วมกัน
พูดถึงสัญญาค่ะพี่ปุ้ยที่เหมือนทีมงานอันนี้มันส่งผลยังไงแล้วเขาต้องรับผิดชอบอะไรไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆเขาต้องรับผิดชอบแหละค่ะมีคนถามว่า มันต้องรับผิดชอบแน่ๆแต่ว่า หนูจะให้พี่ไป ไปปรับเป็นเงินเขานะก็เกรงว่าจะเดือดร้อนกันไปใหญ่ ก็ไม่ได้จุดประสงค์เนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้อง จริงๆมันเป็นกฎอะเนาะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ไปเล็งความสำคัญอันนั้น วันนี้พี่ไม่ได้เล็งความสำคัญความผิดนะคะในเมื่อเรารู้ว่าผิดพี่พูดไปแล้วว่าผิดจบวันนี้สิ่งที่พี่โฟกัสมากที่สุดก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในวัน prelim แล้วก็ final ทำยังไงเราจะได้เพชรเม็ดงามเพื่อไปคว้ามงสามของประเทศไทยใจคิดแต่เรื่องนี้ค่ะ
อืม
พี่ปุ้ยค่ะตอนที่พี่ปุ้ยบอกว่าน้องขีดเส้นตายวันนี้ที่จะให้แบบว่าจะลาออกเองอะไรถ้าน้องไม่มา
ค่ะ
พูดกับพี่ปุ้ยว่าหนูขอสละสิทธิ์อะไรอย่างนี้พี่ปุ้ยจะดำเนินการอะไรยังไงต่อไปคะ
ค่ะ ก็คงจะต้องดำเนินการก็คือไม่มีชื่อน้องอยู่ในการแข่งขันต่อไปอะค่ะ เพราะว่ามันพี่ตอบเด็กทั้งยี่สิบเก้าคนไม่ได้เขาน่ารักกันมากนะคะเขาเขาสู้เขาหนักเขาไม่มีอภิสิทธิ์เขาไม่มีอะไรเลย มันก็น่าแปลกไง อาจจะเป็นความอันนี้ก็พูดไม่ได้แหละมันอาจจะเป็นการเตรียมตัวดีของน้องคนนี้เป็นความเป๊ะความ professional ของน้องที่ทุกอย่างมันออกมา perfect หมดทั้งการเตรียมตัว จัดเสื้อผงเสื้อผ้ามันเป๊ะไปหมดแต่อีกยี่สิบเก้าคนก็มีขาดขาดเกินๆบ้างผิดพลาดบ้างอะนะคะเพราะว่ากองก็จะแจ้งวันต่อวัน เพื่อจะดูความพร้อมของแต่ละคนว่ากรณีที่มีสถานการณ์ฉุกเฉินการเตรียมตัวแบบฉุกเฉินการเตรียมสถานการณ์แบบฉุกเฉินคุณรับมืออย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ย ยี่สิบเก้าคนก็จะมีขาดขาดเกินเกินหลุดหลุดอันนี้เป็นธรรมชาติค่ะที่เขาจะได้เรียนรู้
ตอน ตอนนี้ผู้เข้าประกวดอีก ยี่สิบเก้า คนที่เหลือมีมาถามกับทางกองหรือว่าทางกองได้อธิบายอะไรน้องๆบ้างไหมคะ
ก็อธิบายคร่าวๆแล้วก็บอกน้องๆเข้าไปว่าให้ส่งกำลังใจให้กันอย่าว่าร้ายอย่าทับถมกันคนเราเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดได้อย่างที่พี่ปุ้ยบอกว่าเขาก็ไม่ได้ไปฆ่าใครตายหรือไม่ได้ไปค้ายาเสพติดหรือไม่ได้ไปขายชาติอ่ะไอ้ความผิดอย่างนี้มันคือความผิดแหละแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดที่ว่าโอ้ยจะต้องแบบ ไม่มีที่ยืนในสังคมก็ขอแค่ให้น้องเนี่ยเอากลับไปคิดแล้วก็ปรับปรุงตัวแล้วก็ก้าวเข้ามาอย่างพร้อมและการที่จะมีใครเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยน้องต้องดู attitude ของพี่เลี้ยงคนนั้นว่าจะพาเราดิ่งเหวหรือไม่ เพราะมีน้องๆหลายคนที่พังเพราะพี่เลี้ยงก็มี แม้กระทั่งในกองประกวดของพี่ปุ้ยมีน้องๆหลายคนที่ไม่สามารถกระเทาะเกราะออกมา เพราะโดนพี่เลี้ยงหรือโดนผู้ปกครอง เขาเรียกอะไรครอบ สั่งการครอบ จนเขาหมดความเป็นตัวของตัวเองของเขา พอเรามองเรามองสไตลิสต์มองพี่เลี้ยงมองเรารู้ละเด็กนี้ ในยามที่เขาเป็นตัวของตัวเองอ่ะ เขากลับมีเสน่ห์มีความน่าติดตามมีความน่าค้นหามากกว่าเวลาที่เขาเตรียมพร้อมที่จะเป็นควีน มันไม่ได้เป็นโดยตัวของเขา เราก็มีการกระเทาะเปลือกน้อง ก็เลยบอกว่า พี่เลี้ยงที่ดูแลนางงามเนี่ยถ้าคุณรัก ลูกๆของคุณจริงอยากจะส่งเขาให้ถึงจักรวาล คุณต้องเป็นนะคะ คุณอย่าเอายาพิษกรอกเขาวันละเล็กละน้อย ในที่สุดแล้วเขาจะแย่ ค่ะ